สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องเคนจิ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาพับเครื่องบินกระดาษกันนะครับ นี่นะครับสองอันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองด้วยอันอันนึงให้ดูนะครับ เพื่อนๆหันหน้าทางนู้นเลยครับ ดูนะครับ แล้วหนึ่งสองสามเย้
อืม
ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ
ให้ร่อนเลยลาให้มันร่อนร่อน
อันที่สองนะครับ
อืม
ดูแล้ว
ชอบอันไหน
ทุกคนนะครับมันจะไกลนะครับ ผมขอไปจรวดกันนะครับ แล้วไปดึงครับ นะครับทุกคนผมจะ สอนภาพจรวดสองอันสองนี้ครับ ทุกคนเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาสองแผ่นเลยครับ สองแผ่นนะครับ แบบกระดาษ เอ สี่ ในนี้นะครับของผมเอง มากระดาษก่อนนะครับ
เอากระดาษ reuse ไหมลูก
ต้องกระดาษเปล่าๆก่อนนะครับ
กระดาษ reuse ก็ได้มาม่ามีเนี่ย
ไม่มามานี่แหละ
ต้องสอนให้เพื่อนประหยัดด้วย
ไม่ เสีย โอเคครับ ผมจะพับอันแรกก่อนนะครับ ก็คือเครื่องบินอันนี้นะครับ โอ้พัดลม ขอไปปิดพัดลมก่อนครับ ผมไม่ได้ใช้ทำไมนะครับ ครับ ทุกคนนะครับ หันหน้าทางนี้นะครับเดี๋ยวผมสั่งครับหนึ่งสองสามพับได้เลยครับ ตอนแรกนะครับเราครึ่งนะครับ พับครึ่งแบบแนวนอนนะครับ ให้ตรงกันแล้วก็รีดนะครับ หลังจากนั้นก็ กางออกมาครับ หลังจากนั้นก็พับตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะครับปึ๊บ
อือหือ
แล้วก็อย่างนี้นะ ปึ๊บ ผมเอามือ โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นก็พับอีกด้านไปเลยนะครับพับตามผมนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้จรวด แบบใหม่เองเลยนะครับผมผมบอกแล้วพูดพูดจริงนะครับ นะครับต่อไปนะครับแล้วก็ อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย อันนี้ผมผมสอนน้องเองนะครับ ผมทำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนใช้กระดาษสีทุกคนต้องประหยัดด้วยนะครับผม นะครับโอเคแล้วก็ พับปีกเลยครับ ต่อมานะครับกลับด้านครับผม แล้วก็พับเหมือนอันแรกเลยครับ
บอกเพื่อนด้วยว่าให้หัว ให้หัวจรวดเป็นประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ให้จรวดมันจะรวมเป็นประมาณผมแบบผมนะครับ เพราะว่าจะได้ร่อนได้ไกลนะครับ ผมพูดไปแล้วนะครับ
ทำแบบเป็นแหลมๆได้ไหม
นี่ครับแหลมๆครับ ถ้าเกิดทุกคนทำแหลมๆไม่เป็นก็ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวผมก็ไปทำให้ดูอีกครั้งนึงครับ นี่ครับของทุกคนทำได้ใหญ่เลยนะครับเครื่องบินเลยนะครับ คนผ่านหน้าทางรถอีกครั้งนึงนะครับ ผมจะโยนนะครับหนึ่ง
จะล่อนล่อน
สองหมดเวลานะครับหนึ่งสองสามไป
ไปไหนอ่ะ
เบาๆก็ได้ลูกไม่ต้องแรงสิ เอาให้จรวด
เราทำงี้ดิ
ทุกคนครับหันหาผมนะครับแล้วผมก็จะโยนไปหน้ากล้องเลยครับ
อ่ะ
ปึ๊บ
ฟิว
โอ
อุ้ย้
ยลอยไปนู่น
เร็วไปลูกทำช้าๆก็ได้มา
มานี่มามามาทำให้ดู
มาเนี่ย
นี่ทำอย่างนี้
เดี๋ยว
นี่อ่ะทำอย่างนี้
เดี๋ยวแม่ผมจะทำให้ดูนะครับ
อ่ะทำอย่างนี้ เห็นเปล่า
เบาๆแค่นี้ก็ไปแล้ว
โอเคครับ แม่ผมก็ถือกล้องอีกนะครับผม นี่ครับผมจะ ตอนให้มันเบาๆแบบไม่เวียงนะครับจับนะครับ
อุ้ยยังแรงไปอีก
เออเห็นไหม อ่ะ
โอเค
เบาๆสิ
พอ
ครับ
ลูก
ยัง พอยัง
ยังครับ
อยู่ไหนอ่ะมาเนี่ย
อืม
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 นะครับผมจะพับอีกอันนึงครับให้ดูนะครับ
กินอะไรอยู่อะครับ
ให้ผมกินก็ ขนมโคกครับ
ขนมครกไม่ใช่ขนมครก
แล้ว
มีรอเรือด้วยลูก
ขนมครับ
ขนมครก
ครับเริ่มมากครับอันต่อไปครับ ครึ่งครับ
อืม
โอเคครับ แล้วก็พับครึ่งเลยครับ
อืม ทำดีๆก่อนสิเนี่ย เวลาเดี๋ยวเพิ่งปล่อยดิ เนี่ยยูดูก่อนดิว่ามันครึ่งนี้เปล่า อ้าวแล้วพับ เออ ไม่งั้นก็นี่สิกับมันก็ไม่ได้เห็นไหม
โอเคครับแล้วก็
แล้วตรงเนี้ยตัวเองก็ไม่ไม่ตรงเห็นไหม
แล้วหลังนั้นก็อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็อย่างนี้นะครับ
เออรีดให้มันดีๆก่อนสิ
โอเคนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พับเหมือนเดิมนะครับพับเหมือนเล็กพับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
อืม
โอเคครับจากนั้นก็พับขึ้นขึ้นนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม แล้ว ก็พับเหมือนเดิมไปเลย ที่ผมพับ พับเหมือน
แล้วต่างอะไรจากเมื่อกี้อะคะ
หลังจากนั้นนะผมแล้วก็ เราก็พับ ให้เหมือนเดิมนะอันนี้มันก็คือมันจะแตกต่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อใช้มือจับนี่สิ
ทุกคนนะครับก็คือตอนนี้แม่ผมต้องช่วยผมนิดนึงนะเพราะเพราะผมทำไม่ได้นะครับ
ทำได้เสร็จแล้วนี่ไง
ผมทำเอ้ยอย่าพึ่ง ใครเขาบอกว่าให้โยน
อ้าวให้ทำอะไรล่ะ
โอเคนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเป็นอย่างนี้ต่อนะครับ
ก็มันได้แล้วอ่ะ
หลังจากนั้นมันเป็นแบบนี้ต่อนะครับผม หลังจากนั้นใช่ไหมครับ พับอย่างนี้
ทำไมมันดูเหมือนไม่ตรงเลย
อย่างนี้
อืมอ่ะได้แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราก็พับอย่างนี้นะครับ
อ๋อ หลายขั้นตอน
นี่ก็คือสูตรใหม่นะครับ
อืมอันนี้จะทำให้เครื่องบินมันยังไงคะ
ให้เครื่องบินมัน ช่วยร่อนไวครับ
อ๋อร่อนได้นานขึ้น
นี่นะครับผมจะอันนี้มันก็จะเหมือน อันนี้นะครับมันจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันไหมครับ ถ้าเกิดไม่เหมือนก็ถ้าเกิดไม่เหมือนก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดไม่เหมือนก็ กดถ้าเกิดเหมือนก็กดไลค์นะมานะครับ ผมจะลองโยนอันใหม่นะครับ หันหน้าทางนั้นเลยครับ
อ่าอ่าอ่าโยนเลยโยนเลย โอ้ โอเคนะ
โอเคนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดใคร อยากอยากพับอยากพับเป็นอยู่บ้านก็ คอมเมนต์มาให้พี่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ช่วยสับพับอีกครั้งครับ โอเคครับผมครับไปไปกันนะครับ ครับ